เอากราบสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี พบพ้อกันอีกแล้วนะทุกคนกับ รายการ หากินเลาะทุ่งนะมื้อนี้กับพา เอฟ ซี มาหาเลาะใส่เบ็ดตามทุ่งนาเนาะทุกคน ใดก็ผู้ใดเป็น เอฟ ซี คนใหม่คนเก่าก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้แน่เลยทุกคน ตอนนี้เราใส่วางไว้แล้วประมาณ สิบกว่าด่างนะทุกคนเพราะว่า เหยื่อมันแบบโบราณ โอเค เดี๋ยวไปดูน้ำกันมันสิ กินดีอยู่บ่เนาะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ ลงมายามเบ็ดแล้วเนาะ พอดีมาเห็นรางเล็กก็ เสร็จเลย นี่ ปลาตัว บัวใหญ่บันไดเนาะ ซัมโปรตีน โอเคเดี๋ยวเราปิดก่อนนะ โอเคทุกคน นี่ก็ เป็นผลงาน รางแรกเนาะ ไป มาเบิ่ง รางที่ สองเนาะยังบ่ทึกเลยสิ บรรยากาศก็ โอเคอยู่ แต่ยังเบิกมานบันไดเพราะว่าน้ำมันหลายเนาะทุกคน หลังนี้ก็ยังบ่ถึกเนาะ ดังนี้ก็ยัง โอ้ล่างนี่ ลูดบ่หรือจังได โอ้ อย่างนั้นก็ยังเนาะทุกคน เอาลุ้นล่างสุดท้ายไป เหยื่อบ่หลายพี่น้อง เลยใส่ไหล สิบกว่าด่าง หลังสุดท้ายก็บ่ถึกเนาะ โอ เคเดี๋ยวรับชมต่อ พักเบรกจะครูกัน
Two thousand years later.
สวัสดี เอฟ ซี เนาะ ตอนนี้เราก็สิพา เอฟ ซี มายามรอบสองเด้อ เบิ่งทึกแล้วเนาะตัวนึงอยู่นี่ เดี๋ยวเราสิเอาขึ้นมาให้ เอฟ ซี เลยเบิ่งเนาะ เป็นเนาะ เป็ดนี่ต้องใส่หยังของเว้นเด้อ นี่ ตัวก็ สิประมาณนี้ยังบ่ใหญ่หลายพี่น้อง ตัวยังน้อยอยู่ แต่ก็ ต้องเอาอยู่ดีเนาะ เพราะว่าเรา หากินพี่น้องบ่ได้มาหาขายเนาะ แล้วก็ทั้งหากินทั้งทำคอนเทนต์ให้ เอฟ ซี เบิ่งพร้อมนะ สองเฮาก็สิเป็นสไตล์ประมาณนี้นะ เดี๋ยวปิดป่าก่อนนะน้อง เอฟ ซี เอฟ ซี สองตัวแล้ว รวมทั้งรอบก้อนพอเนาะ หลังนี้ยังบดทึกเลย เดี๋ยวสิย้ายมันไปไว้ส้นนั้น ย้าย เออมันบดทึกมันว่องน้ำเลิก ตรงน้ำตื้น ย้ายไว้มองนี้นะสิ ลุ้นกัน แต่เครียดตายแล้วยานบุกินแต่ เหยื่อมันบ่มีนะทุกคนเอาซ้ำนี้ แบตก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย จะคิดท้ายได้โดดปันไดเด้อ ทางใดก็ รับชม ได้หลาย ขอบใจหลายที่เข้ามารับชมก็ผู้ใดมาใหม่มาเก้ากันเนาะ นี่ ยังบ่ทึกด่าง หลังนี้ก็ยังบ่ทึกแต่เครียดตายแล้วเนาะไอ้จ๊ะ หลังนี้ก็ยังบ่ทึกเนาะพี่น้อง เครียดตายแล้ว ตายแล้วก็ช่างมัน ไปลุ้นต่อไป เบ็ดโบราณเหยื่อ นั้น แบตก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วจีท่าได้โดนปัญหาเนาะ ย้าย ย้ายอยู่มุมนี้ น่าสิดีกว่า เอ อู้ อู้ตัวใหญ่ทุกคน อู้ อู้ ปลาทู อู้ รับปากรับปากพี่น้อง ตัวที่สามนะนี่ ตัวที่สามของคลิปนี้เนาะ โอเคเดี๋ยว โอ้ สรุป รอบยามกับคืนเนาะ ได้ปลาคอน้อยสองตัวพี่น้อง นี่ ข้างล่างนี่กับปลาลุก เบ็ด ใส่ห้วยเนาะ เอาอีกกูออกมา ใส่ตรงงานนี่ ใส่เบ็ดปลาเคาะ ไป รอรับชมต่อ ยังหมดจบพี่น้องเอ้ย เป็นกับข้าวเที่ยงมื้อนี้เนาะทุกคน บ่มีอย่างหลาย มีผักบงแล้วก็ ข้าวเนาะ มาม่าสองห่อเนาะ แนวกินเที่ยงมื้อนี้ เดี๋ยวเราจะต้ม ต้มผักบงก่อนเนาะ ให้มันสุก ก็มี มีหัวไฟนะ ไว้ไต้เพื่อฉุกเฉิน มีข้าวเนาะ ข้าวเหนียว ประมาณนี้ เย้ โอเค เดี๋ยว ทุกคนตอนนี้ก็ ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะ เราก็สิ พา เอฟ ซี ไปเยี่ยมเบิ่งเบ็ด มันสิเป็นจังใดก็ ติดตาม ไปพร้อมๆกันโอเค บรรยากาศแบบนี้ มีลุ้นอยู่พี่น้องนะ น่าสิกินดีอยู่นี่ ไป เดี๋ยวไป ตัวบ่ใหญ่เนาะ ตัวน้อยนิดเดียว เดี๋ยวปิดก่อนนะ เดี๋ยวขอปิดก่อนเอฟซี บ่มีคนถือกล้องให้ เพราะว่ายานมันถือแล้วมันสิรูดอะรูดไว้ เอาตรงมันยาวหน่อยนึง นี่ยังบ่ถือเนาะ น้ำบกปะหน่อยสิ อย่างนี้ก็ยังไม่ถูกเนาะโอเคสิประมาณนี้ ไปต่อ <coughs> บรรยากาศก็ น้ำเริ่มขึ้นมาเนาะทุกคน น้ำสิท่วมนาแล้วพี่น้อง อย่างนี้ก็ ยังบ่มี การที่สิ คือ อย่างนี้ก็ยัง ประมาณนี้ นี่กันยาง ฟังเสียงมันบอดปอมแปมปอมแปมเนี่ยเนาะ ด้านนี้ก็ยัง มืดฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปดูน้ำกัน รอบแรก รอบยามกลางคืน หลังจากเกาะแล้วเนาะ ถ่ายแบบยาวๆเรียวๆไปเลย ตัดตัดเล็กน้อยพี่น้องให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแบบ เรียวๆ อู้ ด่างนี่ จากป่าสวาบหรือจังไดเนาะ ขางอยู่ปลายนั้น เรียบร้อยแล้วเชีย คอยเห็นนะ โตบ่ใหญ่เนาะพี่เนาะ ปลามันยังบ่ใหญ่พี่น้อง ปิดก่อน ยินเสียงบอล หลายอยู่เลยพี่น้องเสียงบอล แต่มันสิถึกเบ็ดเฮาอยู่บ่เนาะ ต้องมาลุ้นกันอีกที ฝนก็เริ่มลงมิดแล้ว ยังบ่กินเด้อพี่น้อง ลุ้นนำกันว่า ม่องน้ำลายกับ ฝั่งน้ำน้อย ฝั่งน้ำน้อยตัวใดมันสีมันกว่ากัน เอามาทดสอบเบิ่งเลย ยังบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยล่ะ แบบเร็วๆเนาะพี่น้อง เพราะว่ารอบนี้เรายังกลับคืนซื่อๆเนาะ ยามรอบกินนี่เหยื่อเบิดเลยเหยื่อใช่ไหม ต้องมาทึก ทางนี้ ทางนี้ก็ยังบ่ทึกเนาะ อีกจักน้อย ประมาณ ปาไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่อยมายามอีก ไป ปิด รอรับชมต่อ รอบที่ สี่ สรุป รอบยามกับคืนเนาะ ได้ปลาคอน้อยสองตัวพี่น้อง เนี่ย ข้างล่างนี่ก็ปลาลุก เบ็ด ใส่ห้วยเนาะ เอาอีกูออกมา ใส่ตรงงานนี่ ใส่เบ็ดปลาเคาะ ไป รอรับชมต่อ ยังหมดจบพี่น้องเอ้ย ไปไปต่อ ยังบ่มีวี่แวว ยังบ่มีวี่แวว ต้องลุ้นกันอีกต่อไปแบบยาวๆนะพี่น้อง ทางนี้ก็ยัง ไป ทางนี้มีลุ้นนะทุกคน เบิ่งจากสายสังเกตจากสายเบิ่ง อุ้ย อู้ มันหาก็มาสวาบพี่น้อง โอเคเดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวย้ายหลังนี้ มาไว้นี่เลย โอเค ย้ายด่างนี้มาไว้นี่ ไป มาทางนั้น นี่ก็ยังบ่ถึกเลย ยังบ่มีวี่แววเนาะทุกคน หอยหอยก็หลายเออ มีแต่หน่วยใหญ่เนาะ โอ้ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ปอทุ อือ มามาแล้วมาแล้วคนน่ะบ้านเนี่ย มาแล้วมาแล้วลางนึงมัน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  โอ้ โอ้ โอเค ไล่มาแล้วตัวนึงขวัญธง ตัวใหญ่เนาะ แบบนี้ก็คือตัวเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เป็นตะลุ้นแต่อย่างแน่ตัว เป็นจังซี่ <coughs> มีลุ้นมีลุ้น บ่ถือกันทุกคนหลัง ลุ้นลุ้นลุ้น อย่างนี้เรียบร้อยนะ เสร็จอีกแล้วหนึ่ง ตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ยังน้อย เดี๋ยวปลดก่อนนะ ไหลมาอีกหนึ่ง เก็บเบื้องหลัง นะ อย่างนั้นยังเลยพี่น้อง <coughs> ยังบ่มายังบ่มาหลัง ยังไม่มา เอา ไป ลุ้นลุ้นลุ้น หลังนี้ก็ นั้นเนาะ เครียดตายพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อ <coughs> แป๊บนึง เดินทางต่อ ยังบ่มานปันหลายพี่น้อง ยัง ใกล้สิค่ำแล้ว นี่ก็ตายเนาะเหยื่อเปลี่ยนบ่มี บ่ติดเนาะพี่น้อง โอเคทุกคน สำหรับ อี พี นี้ก็ ขอจบลงแล้วนะพี่น้อง ความพร้อมยังบ่เพียงพอ เหยื่อเบิดนะ สันได้มันแล้ว โอเค ในก็ขอขอบใจสำหรับ การรับชมนะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม บ๊ายบาย สรุปผลงานเนาะ ไลค์ หกตัวนะพี่น้อง พอไลค์กินแรงเนาะโอเค